สวัสดีจ้า วันนี้ Nam Carnationgirl นะคะ จะมาทาครีมโชว์อีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้จะเป็นทาครีมโชว์ในภาคของกลางวัน หรือว่าจะเป็นแบบ การทาครีมก่อนที่จะออกไปเจอแสงแดด หรือว่าก่อนที่จะออก ก่อนที่จะแต่งหน้าอะไรแบบนี้นะคะ โดยที่ง่ายมากๆ ทาน้อยนิดเดียวเอง อ่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะทาเป็น Hada Labo นะคะ อันนี้จะเป็นตัวสีขาว บางทีก็ใช้สีน้ำเงิน แล้วแต่ว่าตอนนั้นมีอะไรอยู่ ใช้ได้หมดเลย ก็สักสี่ห้าหยด ก็อย่างนี้เลย แล้วก็ ทาไปเลยนะคะบนใบหน้า Hada Labo นี่มันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันทำให้ น้ำบอกนะว่ารวมขนน้ำเล็กลงเพราะไอ้ตัวนี้จริงๆ แล้วก็ ทำให้เราใช้เซรั่มน้อยลง <laughs> เพราะว่าหน้ามันลื่นแล้วไง ถ้าเราใช้เซรั่มก่อนเลยอย่างเงี้ย มันทำให้แบบมันต้องใช้เยอะกว่าบอกใช้เยอะกว่าที่ทา Hada Labo อะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะ ต่อมา อ๋อ Hada Labo ทำให้ผิวชุ่มชื้นมาก แต่ว่าไม่มัน เออ ชอบมากๆเลย อืม เสร็จแล้วก็ทาเป็นเซรั่มนะคะ อันนี้เป็นของ The Body Shop เป็น Moisturizer White ของ แล้วก็ Shiso อะไรสักอย่าง ตัวนี้ใช้มาสองอันละ เดี๋ยวจะใช้ต่ออีก ก็บีบมันประมาณปั๊มหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงปั๊ม เพราะว่ากลัวหมด <laughs> ตัวนี้ดีมากเลย ชอบมาก คิดว่าจะซื้อต่อไปอีกเรื่อยๆ ถ้าไม่เจออันไหนที่มันถูกใจมากกว่านี้ แล้วก็ไม่แพงมาก อันนี้ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท มั้ง แล้วก็ลดราคาอีกอะไรเงี้ย ชอบมีโปรโมชั่น ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ แล้วก็พยายามซื้อให้ถูกที่สุด มันช่วยมากเลยนะ ตัวเนี้ยมันช่วยแบบทำให้พวกรอยสิว จุดด่างดำจาก อะไรต่างๆ แล้วก็น้ำเป็นพวกมีปัญหาพวกกระฝ้า เมื่อก่อนจะมีกระฝ้าที่แบบใหญ่กว่านี้ แล้วก็ชัดกว่านี้ แล้วอันเนี้ย เมื่อก่อนติ่งเนื้อตรงนี้เนี่ยมันจะนูนออกมาเลย แต่ว่า พอใช้ตัวเนี้ยมันก็แบบเล็กลง แล้วมันก็จางลง แต่ก็ไม่ได้หายไปเลยนะคะ คือมันแค่เล็กลงแล้วก็จางลง แล้วมันก็ช่วยให้แบบกระฝ้าที่มันขึ้นแล้วมันพยายามจะลามลงมาทั่วหน้าอย่างเงี้ย มันแบบมันหยุด หยุดการกระทำนั้น มันก็เล็กลงได้ อ๋อ พระเจ้า มัน Amazing จริง ชอบมาก แล้วก็เวลาเป็นสิวแล้วบีบสิว สิวดำๆ กลายเป็นผิวดำๆอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็หายเร็วมาก ชอบ อือฮึ ต่อไปก็ทาเป็น eye cream เหมือนเดิม ว้าย ตัวเดิมเลยจ้า แต่ว่าถ้าตอนกลางวันจะทาแค่นิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าถ้าทาเยอะแล้ว มันจะทำให้ดัด ดัดขนตาแล้วขนตาไม่งอนนะ แต่ถ้าไม่ทาเลยก็ไม่ได้ เพราะว่า คอนซีลเลอร์จะตกร่องหนังตาอีก ก็เลย ทาแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้หนังตาเขา ชุ่มชื้นพองฟูนิดนึง จะทานิดเดียวนะคะ ถ้าใครเห็นแต่งทาทาครีมกลางคืนก็คือ จะทาอายครีม เยอะมาก ตอนนี้ทานิดเดียวพอ ต่อไปก็จะเป็นตัว moisturizer นะคะ ก็จะเป็นเป็นครีมรกแกะของน่าจะเป็น ออสเตรเลีย อันนี้เป็นครีมชื่อ Catherine Cosmetic Placenta Cream with Collagen and Vitamin A ฮะ หอมมากเลยตัวนี้ชอบมากๆ ทาแค่นิดเดียว เพราะว่า เดี๋ยวหน้ามันจะมันอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีนะคะ ใช้แล้วหน้าไม่แห้งไม่ลอกไม่แรงสิ้น เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ชุ่มชื่นกำลังดี แล้วก็เวลาทาไปปุ๊บเงี้ย ผิวจะนุ่มมาก แล้วก็แบบ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่แบบชอบจริงๆ นี่คุณแม่ซื้อให้อีกแล้ว ส่วนใหญ่ก็แม่ซื้อให้หมด <laughs> เพราะว่าเราไม่มีตังค์ของตัวเอง ไง ทาไปแบบนี้ เมื่อก่อนเคยใช้เป็น Smooth E เหมือนกัน แต่ว่าเลิกใช้ไปแล้ว เพราะว่า Smooth E มันมันเหนียว มันมันเหนียวมากเกินไปสำหรับกลางวัน แล้วก็ รู้สึกว่าทา Smooth E แล้วจะหน้ามันกว่าตัวนี้ อะไรแบบเนี้ย ตัวเนี้ยทาแล้วหน้าชุ่มชื้นแต่ไม่มัน นะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แต่จริงๆชอบจริงๆ ใช้มาหลายกระปุกแล้วแหละ กระปุกหนึ่งใช้ได้นานมาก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 จริงๆ ต่อไปนะคะสำคัญที่สุดก็คือเป็นครีมกันแดดนะคะ อันนี้ใช้ใช้เป็นของ Biore เป็นสูตรน้ำนมนะ Perfect Face Milk อันนี้เป็นสีขาว ต้องใช้สีขาวเท่านั้นนะ ไม่ว่ามันจะมีสีฟ้า สีชมพู สีม่วงอะไรต่างๆ ใช้มาหมดทุกสีแล้ว ลองหมดแล้ว สีอื่นมันก็จะทำให้หน้าไปตามสีนั้นนะคะ แต่ว่าน้ำชอบสีขาวที่สุดเพราะว่า ไม่รู้อะ มันทำให้แบบปรับสีผิวได้ดีที่สุด แล้วก็ มันเข้ากับหน้าหนังมากที่สุด ก็เวลาใช้นะคะ น้ำก็จะหยดหยดไปเลยตามตำแหน่งต่างๆ ดูนะ เพื่อที่ที่ต่างๆ มันจะได้แบบมีความเท่าเทียมกัน ไอตัวนี้ใช้มาเป็นเป็นสิบยี่สิบขวดไม่รู้ใช้เท่าไหร่แล้ว ซื้อต่อตลอด แล้วก็จะมี backup ตลอดเวลามันใกล้หมด นี่ สองอัน อันนี้มันจะหมดแล้วก็เลย มันบีบยาก เลยแกะอันใหม่เลย นะ ก็ทาไปค่ะ ไอ้ตัวนี้จะปรับพื้นสีผิวให้ด้วยนิดนึง แล้วก็ ทาแล้วใช้แล้วหน้าไม่มัน อืม ชอบที่ใช้แล้วหน้าไม่มัน เพราะว่าส่วนมากครีมกันแดดอะทาแล้วมักจะหน้ามัน แล้วก็ เออ น่าจะทากันแดดที่บนผิวหนังดวงตาด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าดวงตาต้องการป้องกันแดดปะ ถ้าเราทาครีมกันแดดเว้นรอบดวงตาไว้ ดวงตาก็โดนแสงแดดปะ ดูกันนะคิดอย่างนั้น ก็เลยทาหมดเลยทั้งหน้า ทั้งตาทั้งตัวทาหมด <sighs> เนี่ยนะคะ แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งของ Biore คือว่ามันสามารถเติมตอนกลางวันได้ เติมแบบถ้าเรามีเมคอัพแล้วเราสามารถเติม Biore ได้ ถ้าเราขยันที่จะเติมขนาดนั้นนะนะ <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ อืม ข้ามขั้นตอนไปอย่างหนึ่งลืมแต้มสิว แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้น้ำไม่มีสิว แต่ปกติแล้วถ้าก่อนก่อนจะทาครีมกันแดดนั้นจะทาครีมแต้มสิวก่อนอันเดิมของ Giffarine ค่ะ คือจะทาบริเวณหน้าแก้มตรงนี้เพราะว่าสิวมันชอบขึ้นเนาะ เออ อะไรประมาณนั้น ทาแบบทาป้องกันไว้ก่อน ทาบางๆ อ่ะ แค่นี้เอง ทาครีมตอนกลางวัน อย่าลืมนะคะ ครีมกันแดดมันสำคัญเนาะ ใครเจออะไรที่มันใช่มากๆก็บอกกันได้นะ โอเค ขอบคุณค่ะที่ติดตามกันมาถึงจุดๆนี้